รู้ทันภัยร้ายจาก SMS ระวัง SMS หลอกลวงให้คลิกลิงก์ หากได้รับ SMS โดยใช้วิธีการส่งลิงก์ ห้ามกด และกรอกข้อมูลใดๆเป็นอันขาด เพราะหากกดลิงก์หรือกรอกข้อมูลส่วนตัวจะทำให้สูญเสียเงิน และถูกนำข้อมูลส่วนตัวไปใช้ก่อความเสียหายได้ หากได้รับ SMS ที่ไม่น่าไว้ใจ ควรจะตรวจเช็คกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้แน่ใจก่อน เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเอง ไม่คลิกลิงก์ ไม่กด ไม่กรอกข้อมูล อย่าหลงกลมิจฉาชีพ